สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านทำการเกษตรแบบบ้านๆไม่เน้นวิชาการเพียงแต่ทำแล้วเรากินได้ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีครับ วันนี้นะครับผมมีจุลินทรีย์จาวปลวกที่อยากจะทำให้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งครับ เพื่อที่ผมจะนำไปใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับสำหรับประโยชน์ของจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือในจุลินทรีย์จาวปลวกก็จะมีเชื้อราที่ชื่อว่าไมโครไรซานะครับเชื้อราไมโครไรซาช่วยระบบรากฝอยของพืชเป็นเชื้อราที่พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกันและกันกับรากฝอยคือเมื่อใบพืชสังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้น้ำตาลส่งกลับไปที่ปลายรากฝอยเชื้อราไมโครไรซาจะกินน้ำตาลแล้วเชื้อราจะปลดปล่อยน้ำกรดอ่อนๆออกมาช่วยให้ดินหินแร่ธาตุที่อยู่รอบๆปลายรากพืชถูกกัดกร่อนด้วยน้ำกรด ปฏิกิริยาธรรมชาตินี้จะสลายเอาธาตุอาหารออกมาจากดินหินแร่ธาตุรากฝอยพืชก็จะดูดกินอาหารเหล่านั้นล่ะครับส่วนวิธีการทำก็มีดังต่อไปนี้ครับผมนำข้าวหุงนะครับที่เป็นข้าวหุงกึ่งสุกกึ่งดิบหมายความว่าใส่น้ำน้อยๆนะครับแล้วก็หุง นะครับข้าวก็จะเป็นข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบ นะครับหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวก็ได้นะครับใส่ลงไป เนี่ยนะครับผมใส่ลงไปประมาณครึ่งกะละมังแล้วผมก็นำน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยแหละครับที่มีเชื้อราไมโครไรซาใส่ลงไป แล้วผมก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับปิดฝาแล้วก็หมักเอาไว้เป็นเวลา3วัน เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์จาวปลวกขยายเชื้อผมปิดฝาหมักเอาไว้เป็นเวลา3วันครับ เมื่อผ่านไป3วันครับผมมาเปิดดูปรากฏว่าโอ้โหนี่เลยนะครับ นี่เลยครับเป็นเชื้อไมโครไรซานะครับเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกที่สมบูรณ์เลยครับกลิ่นหอมอมเปรี้ยวนะครับ แสดงว่าเชื้อเดินได้ดีแล้วผมก็มีข้าวสารนะครับเป็นข้าวสารพิเศษครับเป็นข้าวลืมผัวครับ เป็นสีดำๆแบบนี้นะครับผมใส่ลงไป3กระเป๋อ 3กระเป๋าะที่ผมว่าก็คือมันใหญ่กว่ากระป๋องนะครับ ผมก็เลยเรียกว่า3กระเป๋าะ <laughs> ท่านจะใช้ข้าวสารเหนียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ข้าวสารเจ้าก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วผมก็คนให้เข้ากันครับ รู้สึกว่าจะเป็นเหนียวๆนะครับ เพราะว่าข้าวที่ผมทำตอนแรกนะครับ มันมีเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก นะครับ แล้วมันก็โดนน้ำด้วยมันก็เลยเหนียวๆนะครับ แล้วผมก็ใส่ข้าวสารเข้าไป มันก็จะเป็นเหนียวๆแบบนี้นะครับ ผมคนให้เข้ากัน แล้วก็เติมด้วยน้ำจุลินทรีย์จาวปลวก เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเหนียวข้นมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ใส่ลงไปในถุงนะครับ เป็นถุงผ้ามุ้งเขียว เอ้ยไม่ใช่ ผ้ามุ้งสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ผมใส่ลงไป และผมก็ใช้เนี่ยแหละครับเป็นกระติกน้ำแข็งเพื่อที่จะอบเชื้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการอบเชื้อ ผมใช้กระติกน้ำแข็งนะครับ ก่อนที่จะวางลงไปในกระติกน้ำแข็งนะครับ ผมใช้ที่รองเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ถุงหัวเชื้อนี่นะครับ ติดกับพื้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำไหลออกมา จะทำให้มันเน่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับ พี่น้องหาอะไรก็ได้นะครับ มารองเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกับก้นของกระติกน้ำแข็งนะครับ แล้วผมก็นำไปตากแดดเป็นเวลา 7 วันเลยครับ7 วันผ่านไปครับ เรามาเปิดดูว่าเชื้อมันจะเป็นยังไง โอ้โห นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ที่มีเชื้อราเป็นเส้นใยสีขาวๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเส้นใยสีขาวๆที่เรียกว่าสปอร์นะครับ เป็นสีขาวๆ เป็นสปอร์สีขาวๆแบบนี้ครับ โอเค แสดงว่าเชื้อเดินได้ดี และผมก็จะนำไปแขวนเอาไว้ในที่ร่มนะครับ เรียกขั้นตอนนี้ว่าการผึ่งลม ซึ่งผมจะผึ่งลมเอาไว้เป็นเวลา 3 วันครับ เราก็จะได้จุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งเอาไว้ใช้นานๆนะครับ พอเราได้จุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้ให้เราไปทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปวิดีโอจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำเอาไว้แล้วนะครับ สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ